สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน จากการที่โค้ชอิชินะครับประกาศรายชื่อมาเมื่อวานนี้นะครับ ผมนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมบอกว่าทีมไทยชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นชุดที่ดี ดีพอสมควรเลยครับ ถือว่าเป็นชุดที่รวมมาซึ่งนักเตะที่มีทั้งฝีเท้า ความพร้อม และความฟิต นะครับก็จะมีนักเตะที่บาดเจ็บเล็กน้อยอยู่บ้างนะครับ อย่างสุภโชคสารชาติ นะครับมีอาการเล็กน้อยนะครับ สุพนัทเหมือนตาก็มีอาการเล็กน้อย แต่ส่วนที่เหลือน่าจะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับในการที่ลงแข่งขัน แล้วก็ผมคิดว่านะทั้งตัวผู้เล่นทั้งมิดฟิลด์กองหลัง และตัวรุก รอบนี้นะครับผมคิดว่าสมบูรณ์กว่า กว่าเกือบจะทุกครั้งนะที่ผ่านมาตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ มีชุดนี้ผมคิดว่าสมบูรณ์ที่สุด นะครับ การได้มาซึ่งเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยมีผลมากครับกับแดนมิดฟิลด์ รวมทั้งนะครับอิชิเก็บตก นะครับไม่ปล่อยให้เบนเดวิดหลุดไปนะดึงเบนเดวิดไว้แสดงว่ามองชัดเจนถึงระดับฝีเท้าและคลาสบอล และยังดึงตัวที่มีความสำคัญต่อทีมเราอย่างมากเลยคือพี่เจชนาธิปเข้ามาด้วย สำหรับแดนหลังนะครับ พี่อุ้มเองเนี่ยนะครับยังไม่ฟิตนะครับ คือการที่พี่อุ้มไม่ได้มาติดชุดนี้ผมคิดว่าเกี่ยวข้องกับอาการฟิตหรือไม่ฟิตของโกอุ้มด้วยนะครับ แต่ทั้งที่มี แมตช์ของบุรีรัมย์นะเอเชียวีลิตเนี่ยที่สำคัญมากเลย เป็นเงินเป็นทองนะ <laughs> เจอกับยาโฮเนี่ยผมบอกไว้เลยนะ เป็นเงินเป็นทองนะครับ เข้ารอบเนี่ย แล้วก็ยังมีเดิมพันเกี่ยวกับการแซงไชนีสซูเปอร์ลีกอีก นะครับ และโกอุ้มเป็นตัวหลักตัวแกนทำไมไม่ได้ลงนะครับเพราะเพราะความฟิตไม่ได้ครับเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บด้วย นี่แหละครับเป็นสิ่งที่อิชิไม่เรียกโกอุ้ม ส่วนมีกระแสข่าวหนาแน่นนะเกี่ยวกับเรื่อง นักเตะนะครับอดีตทีมชาติออสเตรเลียนะที่เป็นลูกครึ่งไทยเนี่ยอย่างเคนเนธดูกอลนะครับ ซึ่งปีนี้ดูกอลมีอายุสามสิบปีซึ่งก็ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็น นักเตะที่เพื่ออนาคตเนี่ยผมคิดว่าได้ครับในระดับที่ให้ดูกอลเนี่ยช่วยไปถึง ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนะถ้าเกิดเราเข้ารอบได้เนี่ยดูกอลจะมีประโยชน์มาก แต่ทีนี้ครับ ผมบอกไว้เลยครับว่า ฟีฟ่าก็คือฟีฟ่านะครับมันก็เหมือนกรรมการอาหรับนี่แหละครับ กรรมการมาจากอาหรับเมื่อไรเนี่ยก็ ต้อง ถ้าเป็นเหรียญก็ต้องโยนหัวโยนก้อยดูเลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะว่าเขาตัดสินยังไง ถ้าชัวร์ในการที่จะให้เป็นทีมชาติเราต้องไปถามพี่โทเฮียแหละครับ ที่อินโดนีเซียเนี่ย ขานั้นเขาชำนาญครับ เขารู้ช่องทางทุกอย่างที่จะประสบความสำเร็จถือว่าเป็นนักบริหารที่เก่งมากนะเอริกโทเฮียเนี่ย เขาทำได้ดีครับเขาทำได้สำเร็จ สำหรับดูก้อเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่เคยลองครับลองไปแล้วมันไม่ผ่านครับ เท่าที่ผมฟังมารายละเอียดผมก็ไม่ชัดนะ นะครับรู้สึกว่ามีแฟนบอลหลายคนที่เห็นฝีเท้าของดูก้อนะตอนเล่นกับบุรีรัมย์รู้สึกว่าจะเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยเราอย่างมาก แน่นอนครับ ระดับติดทีมชาติออสเตรเลียถึงจะติดไม่เยอะนะห้าแมตช์เนี่ย แต่ว่ามาตรฐานฟุตบอลออสเตรเลียคือบอลมาตรฐานครับ นั่นคือบอลในระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าดูก็ติดทีมชุดใหญ่ของออสเตรเลียได้ก็แสดงว่า มาตรฐานของนักเตะคนนี้ไม่ธรรมดา นะครับถึงเป็นแกนหลักของทีมบุรีรัมย์ได้ตลอดมานะครับยืนแน่นแล้วครับดูก็ตอนนี้กับบุรีรัมย์ ถือว่าเป็นตัวหลักเลย แล้วทีนี้ครับที่ผมมองว่ามันทำไมมันถึงไม่ผ่านเหรอก็มันก็เหมือนกรรมการ จากอาหรับนั่นแหละนะครับ มีหนวดมีเคราเข้ามาหน่อยอาจารย์ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างครับวันไหนอาจารย์คุมดีคุมร้ายนะ เหมือนกันครับ นะครับมันก็คล้ายๆกับเรายื่นไปเนี่ยอารมณ์ดีก็อนุมัติอารมณ์ไม่ดีก็ไม่อนุมัติไปงั้นแหละครับ หลักการเนี่ยผมบอกไปเลยครับชัดเจน เล่นทีมชาติ นะครับครบสามแมตช์เนี่ยก็จะกลายเป็นทีมชาตินั้นไปเลย นะครับแต่ถ้าผ่านมานะครับในระยะเวลาสามปี ก็สามารถจะไปเล่นทีมชาติอื่นได้ชัดเจนครับ แต่ทีนี้ ไม่รู้ทำไมครับอาจารย์เขาตัดสินมาบอกว่าเหมือนเหมือนกรรมการอาหรับเลย <laughs> เพื่อนอย่าว่าผมนะผมผมผมพูดล้อเล่นนะเพราะว่ามีหลายๆคนว่ากรรมการมาจากอาหรับเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้อันตรายมากเหมือนกันครับกับคณะกรรมการฟีฟ่านี่แหละ นะครับ ก็บอกเองครับว่าครบสามปีแล้วสามารถเปลี่ยนมาเล่นทีมชาติอื่นได้ เนี่ยเขามาเขามาช่องไหนรู้ไหมเขามาบอกว่า เขาไม่ได้เล่นทีมชาติออสเตรเลียแค่สามแมตช์แต่เขาเล่นตั้งห้าแมตช์นั่นมันเกี่ยวอะไรครับไม่ได้อยู่ในกฎเนี่ย ก็บอกแล้วครับว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละครับ เห็นไหมครับสมัยก่อนเนี่ย ฝรั่งเศสเนี่ย นะครับเข้ามาทางเวียดนามอ่ะ เข้ามาจ่อปืนตรงอ่าวไทยแล้วอ่ะ นะครับ ฝรั่งมังค่าเนี่ยคิดจะยิงก็ยิงคิดจะเซ็นสัญญาสิทธินอกอาณาเขตก็มาเซ็นกับเรา เรื่องแบบนี้มันยังไม่จบครับ คือจะไถไปแบบไหนก็ได้อย่าว่าผมว่าเขานะเพราะว่าเรานอบน้อม นอบน้อมก็ส่วนนอบน้อมครับว่าเราทำตามกฎนะแต่ว่ากฎคุณตั้งขึ้นมาเองนะคุณตั้งขึ้นมาเองแล้วคุณมาบิดกันเอง เป็นอย่างนั้นแหละครับ ทำให้นะสมาคมของเราคิดนะว่ายื่นไปอีกมันก็ไม่ผ่านอีก นะครับไม่ให้เราผ่านอีก แต่ผมคิดว่ายื่นไปดีกว่าไม่ยื่นครับ ถ้านับจากปีนี้นะ กว่าจะถึงการแข่งขันนะ ชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้าย ผมคิดว่าเคนเนตดูก็ยังมีประโยชน์กับทีมชาติไทยเรานะและตัวน้องเขาเนี่ยก็อยากจะเล่นให้กับทีมชาติไทยเราด้วยเหมือนกัน นะครับว่าตอนนี้มาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้ว ครบสามปีแล้วครับ แล้วก็ยังเป็นแกนหลักให้กับบุรีรัมย์ คิดว่านักเตะคนนี้ทรงคุณค่าพอสมควรครับ ถ้าเข้ามายืนตำแหน่งนี้ดีๆแน่นๆนะ ลุ้นนะครับสามสิบห้าปีอาจจะไปบอลโลกก็ได้ครับ ปีสองพันสามสิบนะมีลุ้นนะ ยังได้ครับยังได้นักเตะอายุสามสิบห้า สามสิบหกนะ ยังสามารถแสดงฝีเท้าได้โดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังหรือ ในตำแหน่ง มิดฟิลด์เนี่ยผมคิดว่าอายุมากๆมีเยอะครับประวัติศาสตร์โลกใบนี้นักเตะระดับโลกเนี่ย สามสิบห้า สามสิบหกบางคนจะเฉียดสี่สิบเนี่ยยังเล่นได้เลยครับ เพราะว่าไม่ใช่ตำแหน่งปีกหรือว่าตำแหน่งศูนย์หน้าอะไร นะครับผมคิดว่าน่าจะได้แล้วดูก็ไม่แน่นะพลิกไปพลิกมาตอนนี้ไม่ติดทีมชาตินะ แต่ในกรณีของเอราวัณกาเนเย่กับดูก็มันคนละเรื่องนะครับ ดูก็เขายังไงเขาอยู่กับเราแล้วอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับไม่มีชาติไหนจะมามาดึงตัวเข้าไปหรอก นะครับ และดูก็เองเขาก็มี passion ในการอยากจะติดทีมชาติไทยอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่เขาไม่อยากจะติด นะครับ ดังนั้นนะครับเคนเนตดูก็เนี่ยกับ โจนาธานเข็มดี แล้วก็ นิโก้นิโคลัสมิเคลสัน เบนเดวิด จึงอยู่ในไฟล์เดียวกันครับไฟล์ที่อยากจะเล่นกับทีมชาติไทย เช่นเดียวกับเอราวัณกาดิเย่ นักเตะที่มี passion แบบนี้และมีเกรดบอลนะที่ผมเอ่ยนามมาเนี่ยเกรดบอลใช้ได้หมดเลยแล้วบางคนเป็นระดับยอดบอลด้วย ดึงเข้ามาครับ เห็นไหมครับว่าอินโดนีเซียเนี่ย โอ้โหเขาสุดๆอ่ะหน้ามืดตามัวเลยขอให้เกรดถึงขอให้คลาสถึงดึงมาอยากจะไปบอลโลกครับ ทำทุกวิธีดึงมา แต่ของเราเนี่ยไม่นักเตะที่ระดับคลาสบอลถึงเนี่ยเขาอยากจะเล่นในทีมไทยอยู่แล้วเนี่ย พยายามต่อไปครับ ยื่นไปอีกครับเคนเนดูก็ยื่นไปอีก ได้ได้ปีหน้าก็ไม่เป็นไรครับยังทันครับ ผมเชื่อนะทีมชาติไทยได้เข้ารอบแน่ เอเชียนคัพเนี่ย ให้ดูก็มาเล่นกับเราตอนเอเชียนคัพรอบสุดท้ายก็ยังดี และตอนนั้นจะเห็นคุณค่าของนักเตะคนนี้ ว่าโอ้ดีนะที่เรายื่นไว้ดีนะที่ดูก็ผ่านแล้ว นะครับใช้ความพยายามอีกนิดผมคิดว่าไม่เสียเวลาเท่าไหร่ ผมไม่เห็นประโยชน์ที่บอกว่าไม่ต้องยื่นหรอกไม่ได้เลย แล้วก็ไม่ยื่นกันต่อไปต่อไปมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูนะ ถึงเวลาสมมุติว่าปีหน้าหรือว่าปีถัดไปที่เขาจะแข่งรอบสุดท้ายฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียนะ นะครับที่จะเจอของจริงแล้วทีเนี้ยถ้าเข้ารอบได้อะ หรือคัดเลือกฟุตบอลโลกอะ ตอนที่เราต้องการจริงๆอะ ที่เราต้องการเกรดมาตรฐานฟุตบอลในระดับคลาสสูงๆจริงๆอะ การที่เราไม่ได้ยื่นไว้นะครับ มันอาจจะทำให้เคนเนตดูกอเนี่ยคิดไปเรื่องอื่นละ แต่ถ้าเกิดเราพยายามอยู่เนี่ยผมคิดว่านะ เขาเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญที่จะมีประโยชน์กับทีมไทยเรามากนะสำหรับสำหรับความคิดผมนะ ถ้าเพื่อนอยากจะรู้ว่าผมคิดยังไง และไอ้เรื่องนี้ผ่านไม่ผ่านผมบอกไปแล้วครับมันเหมือนกรรมการระดับกรรมการตะวันออกกลางเลย คิดจะเป่าไงก็เป่าเลยครับ แล้วแต่วันของอาจารย์เขาอะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครว่าพาเรียกอาจารย์นะ <laughs> กรรมการนะ เออ เรียกประชดหรือเปล่าหรือว่าเรียกยังไงอะ นะครับอาจารย์ก็อาจารย์ครับอาจารย์ไม่รู้อาจารย์สอนมหาลัยไหนนะถือว่าเป็นอาจารย์แล้วกันแล้วแต่อาจารย์เขาจะเป่าอ่ะ ฟีฟ่าเหมือนกันครับแล้วแต่อาจารย์เขาจะคิดแล้วแต่อาจารย์เขาจะว่าเลยฟีฟ่ายุคนี้นะ ก็เขาอาจจะมีหลักการแต่ประกาศออกมากับหลักการที่เขากำลังพูดมันขัดแย้งกันครับ จริงๆแล้วกฎฟีฟ่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้องกราบขออภัยนะถ้าผมพูดผิดแต่ผมมั่นใจผมพูดไม่ผิดหรอก นักเตะคนใดก็ตามแต่ที่เล่นในทัวร์นาเมนต์หลักหรือเมเจอร์ทัวร์นาเมนต์หลักเนี่ยก็ตัวอย่างเช่นนะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายรอบคัดเลือก หรือฟุตบอลแชมป์ชาติของทวีปนะ รอบสุดท้ายหรือรอบคัดเลือก ทัวร์นาเมนต์เหล่านี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่นักเตะคนใดก็ตามแต่ไปติดทีมชาติชุดใหญ่ นะครับ ครบสามแมตช์แล้วจะเป็นนักเตะทีมชาตินั้นไปเลย โดยที่ไม่สามารถจะไปเล่นให้ทีมชาติอื่นได้หรือไปเล่นได้เขาก็ไม่ลงทะเบียนให้ ลงแข่งไม่ได้ครับ ฟีฟ่ากำหนดแบบนั้นน่ะนี่คือกฎฟีฟ่า นะครับ ส่วนนักเตะที่เป็นรุ่นลงมา ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด อะไรก็ตามแต่เล่นไปเลยครับ ดึงเอราวันกาดิเย่มาเล่น ยู ยี่สิบสาม ให้ สักสิบแมตช์ให้ได้แชมป์เอเชีย เอราวันกาดิเย่ก็จะไปเล่นกับทีมชาติชาติไหนก็ได้ที่เขามีสัญชาติหนึ่งอะนะครับ อย่างฝรั่งเศสเงี้ย จริงผมจึงคิดว่ามันมันไม่มีผลเหมือนเราเราเอานักเตะระดับโปรของโอลิมปิกลียงมามาเตะให้เหนื่อยเฉยๆซึ่งจริงๆการพัฒนาเยาวชนเนี่ยแน่นอนครับเราต้องการแชมป์ก็จริงครับแต่เราพัฒนาเพื่อที่จะ ป้อนขึ้นมายังทีมชาติชุดใหญ่ของเรา และเราทำไมจะต้องเอาทีนักเตะที่มีดีกรีขนาดนี้มาเล่นกับทีมเยาวชนเรา นะครับที่เขาอยู่ในระดับโปรแล้วเนี่ยและทำให้มันเสียของนะบางครั้งก็ได้รับบาดเจ็บไม่คุ้มนะผมเป็นลียงผมไม่ปล่อยนะ นักเตะผมไม่คุ้มนะถ้ามาบาดเจ็บในรุ่นเยาวชน ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบนะ ไม่ make sense ครับถ้าทำแบบนี้เนี่ย เป็นผมเป็นลียงผมไม่ปล่อยให้ แต่อย่างน้อยนะถ้าผมปล่อยเด็กของผมไปนะในในลียงเนี่ยคุณเอาไปติดทีมชาติชุดใหญ่ของคุณเนี่ยอย่างน้อยมันยังเป็นอนาคตของเด็กผมและอย่างน้อยเสริมโปรไฟล์เด็กผมด้วย นะครับตรงตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเราเราไม่เอาเปรียบเขาแล้วมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะทำไมต้องดึงเอราวัณมาติดทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้น นะครับแล้วก็ในไลฟ์สดนะครับของ เอ่อช่องคุณแมนนะครับ เห็นเพื่อนมาคอมเมนต์บอกว่าพูด คุยเกี่ยวกับเรื่องเอราวัณว่าอิชิโทรติดตามผลนะครับอาการบาดเจ็บของเอราวัณ บ่อยครั้ง อันนี้ผมเชื่อนะว่าอิชิมองเห็นนะมองเห็นในสิ่งที่ผมพูดไอ้สิ่งที่ผมพูดเรื่องเอราวัณมันเป็นความสุขส่วนตัวของผมครับตอนนี้นะ ตอนนี้ผมผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะ ตอนนี้ผมเป็นสมาชิก นะครับ ของ Facebook หน้าเพจของโอลิมปิกลียงทุก ทุกทุกเพจครับ เขาเขาถามผมนะว่าทำไมคุณมาสมัคร นะ ผม ผมไม่รู้จะเขียนยังไงภาษาไทยภาษาอังกฤษจะเป็นฝรั่งเศสหรืออะไรก็ตามแต่ ผมก็ใช้โปรแกรมช่วยนะในการแปลนะว่าผม ชอบนะ ฟอนเซกาแม้จะถูกแบนไปแล้วเนี่ยผมก็ยังชอบอยู่ เพราะว่าตอนนี้ลียงเล่นดีอะไรผมก็โม้ไป <laughs> จนเขาให้ผมเป็นสมาชิกนะ เอาคุณลองคิดดูสิว่าผมติดตามน้องเอราวัณขนาดไหน เพราะอะไรครับไหมครับ ทำไมผมถึงรักเอราวัณเพราะหนึ่งเขาเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกับผมเป็นลูกหลานบ้านผมครับคุณแม่เขาเป็นคนสุรินทร์ เนี่ยผมสรุปแค่นี้แหละ ผมอยู่แถวนี้แหละ อีสานใต้นี่แหละครับ แน่นอนครับว่าเอราวัณเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเด็กที่เกิดที่ฝรั่งเศสแล้วไม่กลับมา เมืองไทยเลยเขากลับมาครับกลับมาเรื่อยๆคุณแม่เขา นะครับมีความคุ้นเคยกับเมืองไทยอยู่ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็บอกว่าอยากจะติดทีมชาติไทยอยากจะเล่นในทีมชาติไทยสังเกตได้ในการเรียกตัวเอราวัณเต็มใจมาทุกครั้ง และสังเกตดูให้ดีนะเอราวัณบาดเจ็บนะ นะครับพักยาว และครั้งต่อไปลองเอายูยี่สิบสามไปขอเขาดูสิครับถ้าถ้าคุณจะหน้ามืดตามัวยังจะเอามาเล่นเยาวชนอีกนะลองดูสิครับ ทำแบบนี้มันยิ่งกว่าผมพูดอีกนะบางคนมาบอกว่าช่องพระกินพูดแต่เรื่องเอราวัณมันเหมือนกดดันโค้ช สักหน่อยอิชิเขาจะไม่เอาคุณคิดในทางลบมากเกินไป ผมพูดเนี่ยผมพูดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับมันเป็นสิ่งที่สมควรนะ แต่ถ้าเกิดคุณไปเรียกเขามาติดทีมเยาวชนนั่นแหละครับลียงยิ่งจะไม่ปล่อย แล้วเราสูญเสียเอราวัณไปอย่างถาวรเพราะการไม่ดูตาม้าตาเรือตรงเนี้ย คิดสิครับ ถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย นะสมมุติว่านักเตะ ระดับเกรดอย่างคริสปิมเนี่ย สมมุติว่าคริสปิมเนี่ยเป็น คนติมอร์เลสเตแล้วกัน นะครับ ลูคัสคริสปิมเนี่ยเป็นคนติมอร์เลสเต นะมาเป็นตัวหลัก นะครับมาเล่นให้กับบุรีรัมย์ แต่จู่ๆนะติมอร์ขอตัวมาขอคริสปิมไปเล่นยูยี่สิบ ครั้งแรกก็ปล่อยไป ครั้งต่อมาก็ขออีก นะครับ คุณจะมีความรู้สึกไงถ้าคุณเป็นทีมบุรีรัมย์คุณอยากปล่อยไหม ผมถามคุณแค่นั้นน่ะ นะครับ คือมันยังไงมันมันไม่ใช่ว่าเราไปขอเข้ามาเล่นทีมเยาวชนแล้ว อ่าแล้วผมถามหน่อยว่าทีมเยาวชนเราต้องการอะไรครับ ทีมเยาวชนเราต้องการไปบอลโลกถูกไหมครับ ใช่ไปไปบอลโลกเพราะต้องการพัฒนาเยาวชน เราต้องการเป็นแชมป์เอเชียเหรอ แล้วแล้วมันมีแรงกิ้งฟีฟ่าให้ไหม ถ้าจะพูดถึงอุดมคติในการสร้างทีมเยาวชนจริงนั่นคือการพัฒนาเยาวชนเราทั้ง ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม เพื่อที่จะส่งต่อขึ้นมายังทีมชาติชุดใหญ่ คะแนนแรงกิ้งฟีฟ่าก็ไม่มีให้ครับไอ้ที่เขาจัดกันทุกวันนี้ชิงบอลโลกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเนี่ย เขาจัดเป็นทัวร์นาเมนต์ให้เด็กๆเตะกันเฉยๆครับ ตรงไปตรงมาเลยนะ ไม่ได้มีผลอะไรเลยกับระดับฟุตบอลของโลกใบนี้ ถือว่าเป็นการเตะเป็นการพัฒนาภายในเราด้วยซ้ำไปครับ แล้วคุณไปขอที่นักเตะจากลียงเงี้ยมาเล่นเยาวชนให้คุณนะ นะครับ มันมีที่ไหนครับ เออถ้าเกิดว่านักเตะคนนี้ยังอยู่เออถ้าเกิดว่าเอราวัณยังอยู่ที่ ทีม ยู เอ่อสิบเจ็ด สิบแปดนะ ยู สิบเก้าหรือ ยู ยี่สิบของลียงผมจะไม่ว่าอะไรเลย นะครับเหมือนเราขอซินวาแม็กเซสมาเนี่ย พอซินวาแม็กเซสยังอยู่ใน ทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาก็มีลีกเยาวชนนะ เด็กกลุ่มซินวาแม็กเซส เด็กกลุ่มคายรอที่อยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย เขามีลีกเยาวชนให้ครับ เขาไม่ได้ให้เด็กเหล่านี้ไปเตะป่าปนกับผู้ใหญ่นะ นะครับ และถ้าอายุยังไม่ถึงสิบแปดปีน้องๆกลุ่มนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญาอาชีพครับ แต่เอราวัณกาเดเย่เขาข้ามผลตรงนี้ไปหมดแล้วครับเขาหลุดออกมาจากลีกเยาวชนแล้วครับ เขามาอยู่ในทีม B ทีมสำรองของโอลิมปิกลียง และตอนนี้ นะครับเปาโลฟอนเซกาเนี่ย เฮดโค้ชเขาเนี่ยเมื่อเดือนมกราคมนะครับเขาดึงขึ้นมาเพื่อจะมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ เพื่อจะปั้นครับให้เขากับทีมชุดใหญ่มันถึงเวลาที่เอราวัณต้องขึ้นมาแล้ว นะครับ เอราวัณเซ็นสัญญาอาชีพแล้วแล้วเขาไม่ใช่นักเตะเยาวชนอีกต่อไปเขาพ้นจากลีกเยาวชนขึ้นมาแล้ว ชัดเจนไหมครับผมพูดแค่นี้เนี่ย คือผมไม่อยากจะได้ยินว่ามันเหมือนกันกับไอ้ที่เราบอกว่าเตะอุ่นเครื่องเตะอุ่นเครื่องนี่แหละ ไอ้ไอ้ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าอะไรนะ friendly match เหรอครับหรืออะไรครับผมไม่แน่ใจนะ เราก็มาแปลความมาเป็นแมตช์อุ่นเครื่องแมตช์กระชับมิตรเนี่ยนะ อุ่นเครื่องอะไรล่ะครับ ใครแพ้เนี่ยคะแนน ranking ฟีฟ่าร่วงอ่ะมันอุ่นเครื่องที่ไหนล่ะครับ มันเอาจริงนี่ครับ เราคุยเรียกกันแบบนี้มาจนชินเนี่ยมันเหมือนกันกับที่เราเอานักเตะอย่าง เอราวัณกาเดเย่ลงมาเล่นเยาวชนนี่แหละ ไอ้เรื่องแบบนี้ผมคิดว่า ถ้าเรามาคุยกันเฉพาะแฟนบอลกันไม่เป็นไรครับ เมากันตามร้านกาแฟเมากันตามร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นไรครับ เมากันหน้าปากซอยนั่งคุยกันสนุกสนานเฮฮา นั่งดื่มเบียร์คุยกันไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเกิดว่าระดับผู้บริหารของสมาคมเราหรือว่าคนที่บริหารจัดการเรื่องนี้ไปบ้าจี้ตามไปด้วย ผมคิดว่าไปกันใหญ่แล้วนะ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับเราจะต้องมีความ แม่นยำนะผมผมไม่ซีเรียสนะ ต้องต้องเรียนเพื่อนนะว่าการที่เอราวัณไม่ถูกเรียกตัวมาครั้งนี้ผมไม่ซีเรียสนะผมไม่เฉยผมเข้าใจ แต่ที่ผมติงนิดนึงว่า ถ้าเป็นผมนะผมจะใช้ความพยายามสูงสุดนะ อ่าต้องต้องมาในมาตรนี่เลยผมจะพยายามสูงสุดถ้าผมเป็นเป็นคนของสมาคมนะรับผิดชอบเรื่องนี้นะ ผมจะทำทุกวิถีทางให้โอลิมปิกลียงปล่อย ปล่อยเอราวัณมา แต่เราไม่ไม่ใช่การกดดันนะ เราพูดในลักษณะทำหนังสือที่ค่อนข้างจะ soft นะครับ แน่นอนครับอิริยงก็อาจจะบอกว่านักเตะบาดเจ็บตรงนี้ปฏิเสธปฏิเสธได้ครับในกรณีถึงจะเป็นฟีฟ่าเดย์นะ ก็อาจปฏิเสธได้ แต่ด้วยเนื้อเนื้อหาที่มันแย้งกันนะ แย้งกันเพราะว่าลียงประกาศมาว่า น้องเขาเนี่ย มีอาการบาดเจ็บจะต้องพักสี่อาทิตย์นะ ซึ่งตอนนี้มันก็ครบสี่อาทิตย์มา มาหลายวันแล้วนะครับเขาบาดเจ็บวันที่ห้ากุมภาพันธ์ผมจำได้นะ วันนี้วันนี้มันเกินสี่อาทิตย์แล้ว นะครับเขาเริ่มเข้า ห้องฟิตเนสแล้ว ถ้าเราเรียกไปนะ ผมคิดว่ามันอยู่ที่เจ้าตัวด้วย นะถ้าผมถ้าผมเป็นมวยนะผมจะล็อบบี้กับเจ้าตัวเขา คุยกับครอบครัวเขา ตกลงกันเลยว่ามาครั้งนี้เนี่ย เราอาจจะให้คุณลงนิดหน่อยหรือถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็ไม่ต้องลง มาครั้งนี้เพราะว่าต้องการ record ชื่อของคุณติดชุดใหญ่ของเรา เพราะว่าเราต้องรออีก สองถึงสาม เดือนนะสามเดือนที่จะได้ record อีกแมตช์สองแมตช์ กว่าจะครบสามแมตช์อาจจะต้องรอถึงหกเดือน จุดนี้เนี่ยเราต้องการคนที่เคยมีตาประทับช้างศึกแล้วนะในรุ่นเยาวชนเนี่ยซึ่งแน่นอนครับ อาจารย์เราอ่ะเขาอนุมัติแล้วครับอาจารย์ฟีฟ่าเราอ่ะ <laughs> เขาอนุมัติแล้วเขามีปัญหามันแค่เนี่ยดูกล้องไง อาจารย์เขาไม่ขุ่นเคืองอาจารย์เขาอารมณ์ดีเขาอนุมัติเอราวัณแกเดเย่แล้ว แล้วผมเชื่อโอลิมปิกลียงเขาน่าจะ happy นะถ้าเกิดติดทีมชุดใหญ่อะนะครับผมต้องใช้วิชาอะไรทุกวิชาแหละเหมือน เหมือนพี่โทเฮียเขาทำอะ ทำไงก็ได้ให้ได้มานะ แต่ผมจะไม่ไปบ้าจี้นะผมจะไม่ไปฟังสภากาแฟนะบอกให้มาเล่นเยาวชนนะ เพราะทำแบบนั้นลียงก็จะมองเลยเอามั่วละ เอเปไทยแลนด์โคตรมั่วเลย เออจะเอาเด็กปั้นเราที่จะขึ้นชุดใหญ่แล้ว นะหลีกเอิงอ่ะ นี่คู่แข่ง เป เอส เช นะครับ นะครับ เขาจะเอา นักเตะที่กำลังปั้นขึ้นชุดใหญ่ของลียงอ่ะ มาเตะ ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสามให้เขาอ่ะ ทีมชาติติมอร์เนี่ยอย่างนั้นเหรอครับ ถ้าทำแบบนั้นก็ประกาศความเป็นศัตรูครับเขาก็ไม่ปล่อยให้เราหรอก นะครับเขาบั่นไส้เขาไม่ปล่อยให้ด้วย นะครับถ้าขอไปตอนฟีฟ่า เอราวัณก็บาดเจ็บอีก นะครับ มันมันเหมือนการทูตเลยนะครับบอกไว้เลยนะมันเหมือนมันเหมือนเราทำงานการทูตเลยมันต้องฉลาดครับ คนที่จัดการเรื่องนี้ต้องฉลาดและทันเกมด้วย สำหรับผมผมเป็นคนนอกนะผมก็ผมก็พูดว่าถ้าในมุมมองผมผมจะมองแบบนี้ แน่นอนครับบางคนอาจจะอยู่วงในอาจจะคิดว่าเอ้ยช่องมาคินไม่รู้เรื่องอะไรหรอกถ้าผมลองรู้เรื่องดูสิครับผมคิดว่าผมพิจารณาได้ดีนะ นี่ขนาดผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมยังพูดรู้เรื่องเลย แล้วผมไม่สับสนด้วยว่าเอราวัณเป็นใครตอนนี้ ผมไม่สับสนว่าลีกเอิงคือลีกอะไรไม่ต้องรอดูฝีเท้าครับนักเตะที่เขากลั่นกรองมาขนาดนี้ให้ขึ้นชุดใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องไปกลั่นกรองหรอกครับ แน่นอนครับยังไงมาตรฐานเขาไม่ต่ำกว่านักเตะท็อปในไทยลีกแล้วหรอก นะครับ ไม่ต้องไปรอดูฝีเท้าอะไรเลย ถ้าผมเป็นอิชิผมเรียกมาแล้วแล้วผมไม่ได้กดดันโค้ชอิชินี่ด้วยความเคารพนะ ผมให้เกียรติโค้ชอิชิเสมอและผมเชื่อ อิชิก็มองเห็นเหมือนกัน แต่อิชิเขาเป็นคน soft ครับ คน soft ก็หมายความว่าถ้าบอกว่าเออมีอาการบาดเจ็บนะไม่เรียกไม่เป็นไร เพราะว่าอะไรครับถูกต้องนี่ครับเขาเป็นโค้ช ฟังให้ดีนะครับเพื่อนๆอิชิไม่เรียกเพราะถูกต้องแล้วอิชิทำจรรยาตามจรรยาบรรณของโค้ชคือไม่เรียกนักเตะที่ไม่สมบูรณ์มา นิโก้ก็ยังไม่ลงสนามเลย แต่ใครเป็นคนถือนโยบายครับสมาคมครับ คำว่าถือนโยบายคืออะไรเราอยากได้นักเตะคุณภาพมาเข้าทีมชาติชุดใหญ่ของเรา นะครับดูไทม์ไลน์สิครับ อีก สามสี่ เดือนเราต้องแข่งอีกแมตช์นึงอ่ะ มันเก็บได้ครบสามแมตช์ไหม ไม่ไม่ไม่ครบครับ ไม่ครบบางทีอาจจะไม่ครบด้วยบางทีลียงอาจจะติดปัญหาเกิดมีอุบิเหตุบอกว่าเออไม่เป็นไรเดือนมิถุนาหรือเดือนพฤษภา แข่งกับ กันอีกรอบนึงอ่ะค่อยเรียกมาก็ได้ ขี่จักรยานปล่อยมือแบบนี้ถ้าเกิดถึงวันขึ้นมาเอราวัณบาดเจ็บอีกไม่ได้มาอีก นู่นครับรอไปอีกหกเดือนถูกไหมครับ ถ้าอีกหกเดือนมีประเด็นอีกอ่ะ แล้วไม่ครบสามแมตช์สักทีเนี่ย วันดีคืนดีเนี่ยเกิดเอราวัณ top form ขึ้นมาหรือติดชุดใหญ่ขึ้นมา ฝรั่งเศสดึงตัวไปคุณจะทำยังไงครับผมถามคำเดียวอะ ถ้าเป็นถ้าเป็นลูกน้องผมนะทำงานหลุดแบบนี้ผมฉับประหารอย่างเดียวครับ ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับทีมชาติซึ่งน้องเองเขาจะเล่นทีมชาติเราอยู่แล้ว แต่นะครับมิติของเอริกโทเฮียเนี่ยเขาไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นะครับนักมิติของนักบริหารที่แท้จริงเขาไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเขาเขามีหน้าที่บริหารเขาจะต้องเอาตัวที่ดีที่สุดเข้ามาในใน squad ทีมเขาป้อนให้กับโค้ชซึ่งโค้ชอย่างอิชิเขาต้อนรับอยู่แล้ว เรื่องนี้ผมไม่ได้โทษอิชิเพราะถ้าผมเป็นอิชิผมก็ไม่เรียกครับ ผมไม่ได้กำหนดนโยบายนี่ครับผมไม่ได้ถือนโยบายนี่ นะครับ ผมก็มีหน้าที่ทำทีมของผมผมจะไม่เอานักเตะที่ไม่สมบูรณ์มาทีถึงผมอยากจะได้เอราวัณผมอยากจะได้เคนเนตดูเกิล แต่เมื่อ ฟีฟ่าเข้ามาอนุมัติแต่เมื่อเอราวัณยังบาดเจ็บอยู่ผมก็ไม่เรียกครับ ถ้าผมเป็นโค้ชนะ แต่คนที่เดือดร้อนที่สุดควรจะเดือดร้อนเรื่องนี้ ก็คือสมาคมครับ เพราะอะไรครับเป็นผู้ถือนโยบายครับ เรื่องนี้มันกระทบโดยตรงกับทีมชาตินะที่สมาคมรับผิดชอบอยู่ ผมพูดพูดในแนวนี้ไม่รู้เพื่อนจะเข้าใจหรือเปล่านะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ดูเกิลนะครับแล้วก็เอราวัณ
มาลงให้เพื่อนๆฟังในท้ายคลิปของผมนะครับ
คือผมพูดเรื่องเอราวัณไม่ใช่ไปกดดันให้อิชิเรียกนะไม่เกี่ยว อิชิไม่เรียกมาผมผมไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะผมเข้าใจอิชิ เขาไม่เรียกเพราะเอราวัณมีอาการบาดเจ็บยังไม่หายหายแล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าความฟิตยังไม่ได้ ก็รู้กันดีครับว่าอิชิจะไม่เรียกถ้าความฟิตไม่ได้บาดเจ็บยังไม่หาย แต่นะครับในอีกมุมหนึ่งที่เราอยากจะได้น้องเข้ามาติดทีมชุดใหญ่ของเราอะ ทำไมล่ะครับเพราะตอนนี้เอราวัณขึ้นชุดใหญ่ลียงแล้วครับ ใครๆก็จับตามองครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ มันเป็นเรื่องราวของคนที่บริหารจัดการเกี่ยวกับทีมชาติจะต้องจัดการเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของโค้ชอย่างอิชิ เพราะฉะนั้นผมไม่มีอะไรเหตุผลอะไรที่จะไป ต่อว่าอิชิเลยไม่มีการกดดันอะไรทั้งสิ้น และผมจะ happy ในการติดตามนะผมบอกไว้แล้วครับว่าผมเป็นเพื่อนเพื่อนหน้าเพจของลียงทุกเพจแล้ว ผมทำงี้ไม่ใช่ว่าผมไปพิสมัยสโมสรเขานะผมติดตามลูกหลานผมครับ ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะโค้ชเขาเป็นยังไงการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้างน้องจะมีโอกาสหรือเปล่า อันนี้เป็นความส่วนตัวของผมนะถ้าเพื่อนอยากติดตามนะเดี๋ยวผมผมอาจจะมาเล่าเรื่องโอลิมปิกลียงให้เป็นฟังเป็นระยะระยะเกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับเอราวัณนะเกี่ยวกับเรื่องของน้องเขา ทำไมผมโฟกัสเอราวัณเพราะเอราวัณเนี่ย ถ้าจะพูดเรื่องดาราศาสตร์นะ นะครับเอราวัณน้องเขาเนี่ยเป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีโอกาสพุ่งชนโลกมากที่สุด ในรอบสิบปีที่จะเกิดขึ้น ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นอิริคคาวจูดเบลนะ คำนวณเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยอาจจะเฉียดโลก หรืออาจจะไม่พุ่งชนเลยก็ได้ แต่เอราวัณกาดิเย่เนี่ย พุ่งชนตรงๆนะครับลงหลังคาสมาคมแน่นอนครับ ขอสรุปแค่นี้เลยครับสำหรับคลิปนี้
ฉันเป็นแฟนบอลลี ฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลลีกฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์ I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants. ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน โอ แอล ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.